ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Final Fantasy 16 นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงว่าเกมซื้อคุ้มไหม เพราะว่าเดี๋ยวมีจะอธิบายเกมนี้เราต้องเล่นทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามว่าซื้อเกมนี้ไปคุ้มหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวจะมีบอกนะครับว่าโหมด Ultimanier เนี่ย เล่นยังไง เพราะว่าหลายคนเนี่ยยังจบรอบแรกใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ยผมหาโหมดนี้ไม่เจอครับพี่มีโหมดมันอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ก็เดี๋ยวมีจะมาสรุปในคลิปนี้คลิปเดียวเลยครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆบางคนที่เขายังตัดสินใจอยู่เฮ้ยฉันจะซื้อเกมดีหรือเปล่าวะ คือไอ้ซื้อเกมอ่ะไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหามีคือที่มีรู้สึกว่าน่าจะเป็นเครื่องนะเพราะว่าเครื่องราคาตั้ง18,000ถูกไหมครับ มันต้องซื้อเครื่องแหละเพราะว่า Play 5ไม่มีไปลงในช่องทางอื่นนะครับ Play 4อย่าง PC ก็ยังไม่ลงนะจะมีในส่วน Play 5อย่างเดียว อ่ะเรามาดูโหมด New Game บวก New Game บวกนะครับ มันจะมีบอกทุกอย่างเห็นปะนี่สำหรับคนที่เล่นตอนแรกมันจะมีแค่2โหมดครับ คือ Story กับ Action อันเนี้ย New Game มันจะมีแค่2โหมด ซึ่งอันนี้พูดจริง ๆ นะ มันยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ คือใครๆเล่นก็จบได้ คือมอนกับบอสเนี่ยมันตบเราไม่แรงมากครับ เพื่อนๆสามารถจบได้แน่นอนสำหรับการเริ่มมาในโหมด New Game นะครับ อ่ะต่อไปพอหลังๆจะได้เพื่อนๆจบก็คือว่าเราไปที่ Origin อ่ะมี spoil นิดนึงเพราะว่าจำเป็นต้องพูดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้ จบก็คือว่าเพื่อนๆจะต้องเล่นไปถึง Origin และสามารถชนะอาเทมาก็คือจบของเกมได้พอจบของเกมเสร็จเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมี save มันจะบอก save เลยเป็น save บวกแบบนี้เห็นไหมมันจะขึ้นเครื่องหมายเลยเห็นไหมแล้วก็จะเขียน quest ว่า back to their origin เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆออกเกมมาที่หน้า title นี้ครับ แล้วกดคำว่า new game บวกเห็นไหมมันจะมีโหมด Fantasy Final Fantasy โหมดขึ้นมาแต่ไอโหมดนี้จริงๆอ่ะ คือไออาคาดโหมดมันไม่ได้เข้าตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นโหมด New Game บวกก็คือเพิ่มระดับความยากของโหมด New Game ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือ เพื่อนๆจะสามารถใช้ save ตอนจบของโหมด New Game มาได้อ่ะอย่างเช่นหมีจบเลเวล50ใช่ป่ะเอาหมีจากเล่น Fantasy Mode มันก็จะเริ่มตัวละครเราเลเวล50มีอะไรไปบ้างใช่ป่ะ ประดับอาวุธทุกอย่าง แม้แต่quest อะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเลยที่เราเล่นจบไปเนี่ย มันจะตามเราไปหมดเลยครับ ก็คือเราจะได้ของจาก quest ของอะไรอยู่ในตัวเราหมดเลย แต่คือทำไมเราต้องมาเล่นที่โหมด Fantasy Mode เหตุผลเพราะว่า ถ้าเราเล่นแค่ New Game ธรรมดา มันยังดาบสุดยอดเนี่ย มันจะชื่อว่าอะไรนะ ก็อตเต้นดัมมาลุงบ้างถ้ามีผู้ชื่อผิดขออภัยนะ ก็อตเทนดัมมาลุง มันจะทำได้แค่นี้ครับเป็นดาบสุดยอดแค่ อันเดียวที่ทำในโหมด New Game ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะไปเล่นให้มันสุดเลย เพื่อนๆต้องเล่นโหมด New Game New Game บวกอย่างเดียวเห็นปะมันจะบอกว่าเราจะสามารถทำอาวุธในตำนานอย่าง Ultima Weapon ได้ อันนี้คือมีทำไกด์วิธีทำแล้วเพื่อนๆลองไปทำตามนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายก็คือว่าโหมดนี้เราสามารถที่จะเล่นต่อได้ ไอโหมดนี้รู้สึกเลเวลมันเต็มแค่50หรือเปล่าวะรู้สึกหมีเก็บแล้วมันไปต่อไม่ได้ new game นะแต่พอเรามาเล่น Fantasy Mode เนี่ยมันจะเก็บเลเวลต่อได้ตั้งแต่50ไปถึง100นะครับตามที่เขาเขียนเลยโดยโหมดนี้จะเป็นโหมดที่เพื่อนๆต้องเล่นเนื้อเรื่องใหม่หมดเลยเพื่อนๆบอกงงเฮ้ยมันอะไรยังไงวะมันจะเริ่มเกมใหม่ตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่เราเล่นไคตอนหนุ่มเสร็จแล้วก็ไปเล่นไคตอนที่อิฟิกกับฟีนิกซ์สู้กันถูกไหมคือเล่นตั้งแต่โหมดตั้งแต่ story ตั้งแต่แรกเลยครับของที่เราเล่น new game แต่ว่า monster กับบอสมันจะปรับเลเวล ให้สูงกว่าเราหมด ก็คือในส่วน EXP ก็จะได้มากกว่าเดิมด้วยประมาณ10เท่า ข้อเสียของโหมดนี้ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่วางแผนก่อนจะมาเล่น New Game บวกเนี่ยจะมีปัญหาครับเพราะว่า monster ตกค่อนข้างแรง monster เริ่มมาก็ตกเป็นพันเลยดอกหนึ่งบอสก็บอสเนี่ยอันนี้บอกจริงนะบอสในโหมด New Game บวกครับบางตัวตกประมาณ1,000ถึง2,000บางตัวใช้ท่า limit ไม่ตายใส่เราก็4,000เลยก็มีก็คือตายเลยนะยกตัวอย่างอย่างบาดาบัสในตอนสู้ครั้งสุดท้ายที่มันใช้ดาบคู่เป็นต้นนะครับ อ่ะต่อไปถ้าเพื่อนๆอยากจะได้โหมด uncut ใช่ไหมอันนี้คือคนถามเยอะมากเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจบ new game ไปเฮ้ยโหมด uncut อยู่ที่ไหนใช่ไหมอ่ะให้เขาเข้าตรงที่นี่นะครับ save ไหนของหมีวะหมีก็ลืมแล้ววะเนี่ยตอนนี้แหละ การที่เพื่อนๆจะปลดโหมด Ultimania ได้เนี่ยมันต้องจบโหมด new game บวกรอบหนึ่งนะครับแต่หมีไม่แน่ใจมันอาจจะมีให้เล่นเลยหรือเปล่าแต่ว่า บางคนบอกว่าเข้ามาเล่นเลยเนี่ยมันยังไม่มีนะซึ่งว่าหมีจะไม่เล่นโหมด uncut จริงๆคือหมีจบตอน new game บวกแล้วไงหมีเลยบอกไม่ได้ว่าพอเราเล่น new game บวกเนี่ยมันต้องจบก่อนหรือเปล่าไง แต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาที่ stone ตรงนี้เลยครับ นี่เห็นปะเลือกข้อ2เลยครับเห็นปะโหมด uncut โหมดมันจะมีโหมดFinal Fantasy แล้วก็ Ultimania Ultimania จะยากกว่านะอย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยโดนแรงพอกันไม่จริงครับเดี๋ยวหมีเข้ามาให้ดูแต่ว่าโหมด Final Fantasy นี่หมีไม่ได้เล่นนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันง่ายกว่า uncut Ultimania หมีก็เลยไป Ultimania เลย เดี๋ยวหมีจะ test damage ของมอนให้ดูเลยครับ2โหมดเนี้ย ให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันแตกต่างกันไหมเดี๋ยวให้ดู โดยที่โหมด Final Fantasy เนี่ยมันจะโหมด Fantasy เรียกแฟนมีเรียกแฟนแฟนตาซีนะ <laughs> ไปเรียก Final ทำไมวะกูตายละ
この遺跡。
โดยที่โหมดแฟนตาซีมันจะง่ายกว่าตรงที่ว่ามันให้เลือดมาเยอะกว่าเห็นไหมครับให้4ให้3ให้2เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเป็นโหมด Ultimania เนี่ยจะได้แค่อย่างละหนึ่งเองนะคือเป็นโหมดแบบนิวไทยเล่นกันนะเดี๋ยวมีให้ดูความแรงของมอนก่อนแล้วกันลองดูดิมันตบดอกเท่าไหร่
辺りは黒の一体
แต่ status level เนี่ยให้เท่ากันเลย
の中だけ。
โอ้โหแถมโหมดนี้มีรู้สึกมอนตบเท่าไหร่วะเนี่ยประมาณ700น้อยมากเลยนะถ้าเป็น Ultimania นี่1,502เดี๋ยวให้มันยิงก่อนนะครับเราลองดู ยิงผมพี่ ยิงผมสิโอ้มีรู้สึก ประมาณ775เห็นไหมเบากว่าเยอะอ่ะเดี๋ยวมีไปลองโหมด Ultimania ให้ดูนะครับ เอาไงวะ <laughs> เดี๋ยวต้องตายก่อนปะ น่าจะโหลดได้โอเค โดย2โหมดเนี้ย เอ้ยเดี๋ยว คือหมีจะต้องบอกก่อนโหมดแฟนตาซีเนี่ยพอเพื่อนๆตายใช่ปะสามารถ continue ได้หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมุติเราขึ้นไป10 leg ใช่ปะเราอาจจะไปตายตอน leg 7เราสามารถ continue ตรงนั้นได้ครับแต่ว่า Ultimania จะ continue ไม่ได้นะอ่ะนี่จบไปในส่วน โหมดแฟนตาซีแล้วนะครับ ต่อไปโหมด Ultimania ยากกว่ายังไงใช่ป่ะยากกว่าก็คือไม่สามารถ save ได้เลยครับ แล้วไม่สามารถ continue ทุกอย่าง continue ไม่ได้ยาให้น้อยกว่า แล้วมีรู้สึกความฉลาดของมอนนั่นต่างกันนะมีรู้สึกโหมด Final Fantasy มีรู้สึกว่ามอนมันบางทีมันยังยืนอ่ะ Ultimania ไม่มีแบบนี้ Ultimania คือเจอเราคือมันโถมตลอดครับมันไม่มีแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาในส่วนด่านเดียวกันเลยนะครับด่านยากสุดที่สุดของโหมด2โหมดนี้แหละมีรู้สึกน่าจะเป็นบาดาบานั่นแหละ นี่ test ด่านเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเป็นคนละโหมดนะตะกี้คือ Final Fantasy นะครับสังเกตเลยตก700นะเดี๋ยวเรามาดู Ultimania เดี๋ยวให้ดูยาเห็นไหมครับยาจะให้แค่ potion หนึ่งกับ high potion หนึ่งถ้าเป็นโหมด Final Fantasy จะให้ยา4ถูกไหมครับ potion จะ4แล้วก็ high potion จะให้3แล้วก็มีในส่วนยาเพิ่มพลังป้องกัน stone ด้วยนะเห็นปะมันทำให้เล่นง่ายกว่าแต่ว่าในส่วน status ข้างบนเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูมอนนะครับ นี่แน่
ここにはエーテル。
เห็นนะ
辺りは黒の一帯だというのに、なぜ遺跡の中だけ。
ได้แล้วอ่ะ นี่ครับดอกละ 2,000 รู้เรื่องเลยนะโหมด Final Fantasy โดน700โดน750 Ultimania โดนดีครึ่งหลอดครับแล้วยาเป็นไงครับยาให้แค่อย่างละหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวมีให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวมีก็ตายแหละนะเนี่ยพลาดนิดนึงก็ตายละ ดอก 2,000 ใจร้ายจังใจร้ายจุงตายก็ได้ ถ้าเกิดสมมติเราตายเนี่ยมันจะไม่มีคำสั่ง retry เห็นไหมครับจะเป็น restart ก็คือเริ่มเล่นใหม่อย่างเดียวจะไม่เหมือน Final Fantasy นะ Final Fantasy มันจะมีคำสั่งว่า retry นะครับ เพราะนั้นนี่คือน่าจะบอกความต่างของ2โหมดนี้ให้เพื่อนๆได้นะครับ ซึ่งไอฉากนี้หมียังไม่ผ่านเลยนะแต่ฉากอื่นหมีผ่านเกือบหมดแล้ว ด่านนี้มันยากจริง เรามาดูความแปลที่เขาบอกเห็นไหม Final Fantasy โหมดของอาคาดโหมดเนี่ยความยากจะอยู่ที่ระดับยาก แต่ว่าเขาไม่ได้บอกไงว่ามันยากต่างกันหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมาอ่านตรงนี้ดูเห็นป่ะมันก็บอกว่า high high เหมือนกันเห็นไหม แต่คืออันนี้มีให้เพื่อนๆ test ให้ดูเลยว่าความแรงของ Ultimania แรงกว่าเยอะครับประมาณเกือบ2เท่าเลยมั้งก็700โดน 2,000 นะ3เท่าเลยมั้ง แล้วก็ในส่วน Ultimania ต่างกันยังไงเห็นไหมครับมันจะบอกว่าจะไม่มีคำสั่ง continue คืออะไรสมมติเพื่อนๆเล่นไปถึง leg 7คือไอ้ leg มันคือชั้นมันจะมีทั้งหมด10ชั้นสมมุตินะสมมติถ้าเกิดมีเล่น Ultimania ใช่ป่ะหรือเพื่อนๆไปดูคลิปล่าสุดก็ได้ที่หมีไปตาย leg 9คือชั้น9ไม่มีคำสั่ง continue นะถ้าเกิดมีกด retry ก็คือเริ่มใหม่แต่ชั้นหนึ่งนี่คือความยากของ Ultimania นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเรื่องยาก็ให้แค่อย่างละหนึ่งนะเอาเรียกว่าโหมดยอดมนุษย์เล่นกันนะกันโหมดนี้แต่ก็ Final Fantasy มันก็ยังเป็นในเรื่องของว่าเรายังสามารถ retry ได้เรายังสามารถแบบcontinue สู้กับบอสได้อยู่ถ้าเราแพ้โดยที่ยามันก็จะมีจำกัดแต่ว่ายามันก็ยังแบบ3กับ4นะใช่ป่ะ potion กับไฮมันก็ทำให้เราเล่นได้ครับอันนี้ก็บอกตรงอันนี้โหมดยังไม่ใช่ยอดมนุษย์นะอันนี้ยังไม่ยอดมนุษย์อุลตร้าแมน อันนี้คือทุกคนเล่นได้แน่นอนครับทุกคนเล่นได้มาแบบแต่ว่ามันยากกว่าเนื้อเรื่องแน่นอนนะมันยากกว่าเนื้อเรื่องแน่นอนเพราะว่าข้อแรกคือมันไม่สามารถเอาของใส่ของเราเข้ามาได้เลยครับอย่างหมีมีแต่อันเทมามันก็จะไม่เอามามันจะเอาแค่อาวุธกับเกราะป้องกัน ที่มอพี่เขาเรียกว่าไงอ่ะพอเหมาะสมกับเนื้อเรื่องช่วงนั้นมันจะไม่โกงนะไม่มีโกงไม่มีโกง ก็เอาง่ายๆครับถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะเล่น Arcade Mode เนี่ยเพื่อนๆต้องไปปลดในตอนช่วง New Game บวกแค่นั้นเองแต่ว่าหมีจำไม่ได้จริงๆอันนี้ต้องขออภัยว่ามันต้องจบก่อนหรือเปล่าวะเพราะว่าของหมีเนี่ยหมีมาเล่นตอนที่หมีจบ New Game บวกแล้วไงแล้วหมีก็ลองมาเล่นดูประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆที่กำลังแบบลังเลอยู่ว่าเฮ้ย โหมด Arcade Mode เนี่ยโหมด Ultimania มาเล่นที่ไหนเพราะอันนี้มีคนมาถามหมีใต้คอมเมนต์เยอะนะหมีก็เลยมาทำคลิปสรุปให้เลย ในส่วนตัวถามว่าเกมยังซื้อคุ้มไหมใช่ไหมครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่เดี๋ยวหมีขออนุญาตพูดนิดนึงนะ คุ้มไหมเหรอเอาง่ายๆเลยนะแบบไม่ต้องอะไรเลยเพื่อนๆคุ้มไม่คุ้มเท่ากับว่าเล่น New Game ก่อนใช่ปะเท่ากับว่าจบรอบนึงถูกไหมครับจบรอบที่2คือไปเล่น New Game บวกก็จะเป็นระดับความยากขึ้นไป monster อะไรก็จะเก่งขึ้นเราสามารถเอาของของเราสุดยอดก็อย่างเราทำดาบสุดยอดตอน New Game ก็อตเตอร์ดัมมาลุงใช่ไหมครับเราก็สามารถไปเล่นตอน New Game บวกได้หลังจากจบไปหมีจะจบรู้สึกตอนเลเวล91ก็คือเราจบ2รอบแล้วถูกไหมต่อไปรอบที่3รอบที่4คืออะไรในการที่ว่าเพื่อนๆสามารถมาเล่นในโหมด Final Fantasy ได้คะแนนมันไม่ได้จับคะแนนมันจับของใครของมันนะเพราะฉะนั้นเกิดเพื่อนๆเล่นโหมด Final Fantasy ของห้องนี้เพื่อนๆก็ต้องเล่นของห้องนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมาเล่น Ultimania อย่างหมีผ่านแล้วเห็นไหมพอผ่านเสร็จแล้วหมีจะมาเล่นตรงนี้มันไม่นับคะแนนด้วยกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเล่นแยกเท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่าเพื่อนๆจะต้องเล่น New Game New Game บวกแล้วก็เล่น Final Fantasy ทั้งหมดกี่ด่านเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ด่านครับ17ด่าน รับประกันว่าไม่รับประกันเลย 2,000 บาทยังไงก็คุ้มนะเอาจริงๆเรามาดู CG สวยๆสู้กันเราได้เล่นแอคชั่นมันๆได้เล่นถึง New Game New Game บวกก็คือจบ2รอบถูกไหมครับเรามาเล่นโหมด Final Fantasy ด่านทั้งหมด17ด่านอีกด่านหนึ่งเกือบชั่วโมงยังไงก็คุ้มถูกไหมครับแล้วยังไม่จบอีกเราไปเล่น Ultimania อีก17ด่านและ Ultimania เนี่ยหมีบอกเลยว่าจะจบด่านหนึ่งรับประกันเลยถ้าเพื่อนๆไม่ใช่ new type จริงๆไม่มีทางเล่นรอบเดียวจบแน่นอนกล้าพูดเลย เอาอย่างหมีนี่หมีบอกจริงนะด่านแรกๆใช่ป่ะอันนี้แบบของหมีนะขนาดด่านแรกๆหมีเล่นตาสองตานะไอ้ด่านหลังๆนี่กูบอกเลยนะ ด่าน <laughs> หมีรู้สึกตั้งแต่บาดาบัสไปเนี่ย นี่5รอบยังไม่ผ่านเลยนะหมีมั่นใจเลยดีไม่ดีอาจต้องเล่นเป็น10รอบบวก นี่ขนาดคนที่มีรู้สึกว่าเขาไม่ได้เล่นแบบ step ดีๆแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบเล่นเกมไม่เก่งอ่ะหมีว่ายากแน่ เพราะว่าโหมดมันต้องใช้ฝีมือการเล่นค่อนข้างสูงครับ ในการที่หลบในการที่ action skill มันต้องไวอ่ะ สรุปคุ้มไหมใช่ไหมก็อย่างที่หมีบอกครับ เพื่อนๆเล่นทั้งหมด 4 โหมดเลยนะ New Game New Game บวก แล้วก็ Final Fantasy อีกโหมดหนึ่งแล้วก็ Ultimania อีก ถ้าเพื่อนๆจบพวกนี้ 4 โหมดได้ เพื่อนๆว่าคุ้มไหมล่ะยังไงก็คุ้มครับ เล่นหมีบอกแล้วว่าจะจบ Final Fantasy กับ Ultimania โหมดได้อะหมีว่า100ชั่วโมง up ยังไงก็เกินแน่นอนในราคา 2,000 บาทถูกไหมครับ อ่ะก็เอาเป็นว่าเผื่อสรุปนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบยังลังเลอยากจะซื้อ Final Fantasy 6 คุ้มหรือเปล่าวะเฮ้ยเห็น บางคนบอกหมีบอกว่าเกมไม่คุ้มเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าหมีจบตั้งแต่2วันแรกใช่ป่ะเขาก็บอกเฮ้ยเกมมันสั้นเกมมันคือต้องบอกนิดนึงหมีเป็นคนสาย speedrun ครับหลายเกม เพื่อนๆลองไปตามหมีได้เอาเฉพาะเกมที่หมีเล่นเล่นอัดใน YT นะหมีจบ2-3วันแรกทุกเกมครับ Elden Ring นี่หมียังจบแค่4วันนะคนแรกด้วย เพราะฉะนั้นคือเกมมันไม่ได้สั้นครับ แต่ว่าหมีรีบเล่นแค่นั้นเอง รับประกันว่าเพื่อนๆลองมาเล่นเพื่อนๆคุ้มแน่นอนหมีกล้าพูดเลยนะ คือ จะว่าไงเดีย2,000 บาทอะเราเล่นทั้งหมด จบเนื้อเรื่องวนสองรอบอะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วถูกไหมเรามานั่งดู CG สวยๆ เรามานั่งดูหูฉากอีคอนตบกันนี่ก็อุ้ย2,000 บาทสำหรับหมีคุ้มตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว และเกมก็ยังมีในโหมดของ Archive Mode ในการเล่นระดับความยาก แบบท้าทายฝีมือไง เพราะว่าคนทุกคนจะชอบบอกว่า เฮ้ย Final Fantasy 16แม่งกากว่ะแม่งเล่นง่าย ใครๆจบ คุณต้องมาเล่นโหมด 2 โหมดนี้ครับ แล้วเดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนความคิด ไอ Final Fantasy หมีคิดว่าทุกคนยังสามารถจบได้ แต่Ultimania เนี่ย อันนี้เราของจริง วัดฝีมือโคตรๆวัดแบบวัดเลยนะ ไอพวกของโกงของอะไรใช้ไม่ได้แน่นอนครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นที่กำลังตัดสินใจซื้อนะ เฮ้ย Final Fantasy คุ้มหรือเปล่าวะ ฉันจบแค่รอบเดียวโอ้ย ก็คงไม่คุ้มหรอก2,000 บาทใช่ไหมลองมาเล่นก่อน และอีกคำถามหนึ่งไอ้คนที่บอกว่าใส่แหวนจบเกมอ่ะหมีจะบอกนิดนึงนะ คุณจบได้แค่ new game new game บวกคุณทำไม่ได้แล้วหมีกล้าพูดเลย แค่ new game บวกเขาโคตรยากแล้ว เอาจริงๆอ่ะระดับความยากมันจะแบบ คืองี้ อันนี้เราพูดถึงโปรดิวเซอร์คนนี้ โปรดิวเซอร์นะ ที่เขาบอกว่าสร้าง Final 16เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากทำเกมยากเกินไปสำหรับบท new game เพราะว่าเขาอยากให้ทุกคนเล่นได้ คือเขาต้องการให้ทุกคนเสพเนื้อเรื่องความ CG อลังการของอีคอนมากกว่า นี่คือบทสัมภาษณ์ที่เขาบอก เขาไม่ได้บอกว่าเกมมันยาก เพราะว่าถ้าเกิดสมมติโผล่มา new game new game อย่างเงี้ยเริ่มมาเกมยากกันหมดเลยอ่ะลองถามเลยดิ เอา Ultimania เนี่ยเอาไปใส่ new game เริ่มมาเนี่ยใครจะเล่นจบอะนับหัวได้เลยใช่ไหมมีพูดถูกไหม เพราะนั้นแล้วคืออย่างที่บอกครับคือ Final Fantasy มันก็เปลี่ยนเป็นแอคชั่นเต็มตัวเลยถูกไหม ทีเนี้ย คนที่เขาเคยเล่นเกมแบบ ไม่เคยเล่น action จ๋าๆมา อย่าว่าอย่างงู้นเลยไปเล่น Final ตั้งแต่ภาคแรกมาก็รู้เป็นเกม turn-based แบบยืนจ้องหน้ากันใช่ป่ะอยู่ดีมาเล่นเกมนี้คือ action จ๋าแต่ว่าชื่อใช้ชื่อ Final เหมือนกันไงทีนี้มันก็เลยทำให้แบบ บางคนเขากูอาจจะเล่นไม่จบหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ถนัดถูกไหมเขาก็เลยแบบพยายามทำให้มันง่ายก่อน แล้วก็ เอาสำหรับพวก hardcore gamer ก็ไปเล่น Final Fantasy กับ Ultimanier เอารับประกันคุ้มแน่นอนนะรับประกันเลย Ultimanier เพื่อนๆจะตายแล้วตายอีกแล้วก็ตายอีกทีตายจนแบบกูยกธงขาวกูยอมแล้วไม่เอาแล้วประมาณนี้นะครับ เผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยอันนี้ประสบการณ์เล่นจริงนะไม่ได้แบบไปดูคนอื่นมาแล้วบอกอันนี้ไม่มีสำหรับหมีนะ เล่นต้องผ่านการเล่นของตัวเองมาอย่างเดียว ถึงจะมาบอกคนอื่นได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันเอาแล้วอย่างที่บอกนะไอใส่แหวนเปลี่ยนอ่ะไม่มีทางเล่นได้ในโหมด Ultimanier กับไฟไอ้ Final Fantasy อาจจะพอได้อยู่แต่ Ultimanier หมีว่าไม่มีทางว่ะ ไม่มีทางเลยแม่งต้องหลบโอ้โหแบบเล่นทุกวันนี้กูยังนึกว่ากูเล่น Dark Souls อยู่อ่ะตีทีนึงก็ต้องหลบตีนึงก็ต้องหลบอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะแล้วเจอกันนะครับ